สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับเป็นกิจกรรมบริจาคนะครับเป็นอ่า Duke gem นะครับผมก็อย่ามาดูกันนะครับว่าบริจาคแล้วจะได้อะไรนะครับเป็นของรางวัลนะว่าคุ้มหรือเปล่านะครับก็ตามได้ในคลิปนี้ครับแต่เรื่องก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็กิจกรรมครับ ก็สามารถบริจาคได้ถึง สอง ครั้งนะครับต่อหนึ่งวันนะฮะตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับโอเคชื่อ quest นะครับเป็นอ่า พลัง ของกามเทพน้อยนะฮะใช่ไหมเออ ก็ไปหา Duke gem นะครับเขาจะให้ขอความช่วยเหลือนะครับ อยู่ที่กลางพาราเลยนะครับมันจะเป็นอ่า ตัวนี้เลยนะครับตัวใหญ่ๆ นี่ตัวนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมรูปให้ดูนะ แมวใช่ไหม หรือหมาเนาะ โอเค ก็กดคุยได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เหมือนในคลิปที่ผม แนะนำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ โอเคแล้วก็กดนะครับผม เลือกความปรารถนานี่ครับ ก็จะมีไอเทมอยู่สี่ชนิดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอเทมที่ไหนมันมันบริจาคแล้วมันคุ้มกว่ากันนะฮะ เพราะว่าบางไอเทมเนี่ยมันบังคับห้าร้อยชิ้นใช่ไหมนั่นแพงโอ้โห Frozen Heart นะครับไม่ไหวครับหกแสนนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ Burning Heart อ่ะสองแสนได้อยู่นะฮะ อีกอันนึงผมเอาหัวกะโหลกแล้วกันหัวกะโหลกเพราะผมมี spare อยู่แล้วเนาะเอาหัวกะโหลกไปแลกแล้วกันนะครับ อ่ะบริจาคไปนะครับ โอ้ Burning Heart ไม่ไหวจริงๆครับหกแสนแล้วได้แค่กล่องไอเทมกล่องเดียวเอาเราดูกันนะกล่องไอเทมมันทำอะไรได้บ้างนะฮะคุ้มกับที่เราเสียไปสองแสนหรือเปล่า <laughs> โอเค เขาบอกเนี่ยเปิดมาเนี่ยไอเทมชื่อว่าการชื่นชมของคิวปิดน้อยนะ เมื่อเปิดอ่าตัว gift ขึ้นมาเนี่ย ได้ของบออาหารหนึ่งชิ้นโซนสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ยาโพลิ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นพวกใบกระชานะครับสีฟ้าสีแดงสีส้มนะครับอย่างละห้าชิ้นนะ Oracle Dust ห้า Oracle Crystal ห้านะครับอ่า Smooth Rune Stone สองนะครับแล้วก็เปลือกคริสตัลโบราณยี่สิบนะครับแล้วก็เฟืองทองห้านะครับถุง rune นะครับอีกสอง Lucky Coin ห้าแล้วก็ Seed of Marcella หนึ่งนะเปิดเลยปุ้ม โอ้โห เนี่ยเห็นไหมครับผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับที่ชอบก็ฝากกด like กด share นะกับ Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ